วันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการทำไข่เค็มสมุนไพรนะคะ เป็นไข่เค็มกลิ้งเกลือนะคะใบนี้นะคะ จะกลายเป็นไข่เค็มใบนี้ไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุนะคะมีไข่เป็ดล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เหล้าขาว ใบมะกรูดนะคะ ปั่นให้เป็นละเอียดละเอียดเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็เกลือป่น แล้วก็พลาสติกซีลสำหรับทิ้งนะคะ อันดับแรกนี่เค็มต้องล้าง ไข่ตัวไข่เป็ดต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ ผึ่งให้แห้งเลย เราก็จะได้ไข่ เป็ดที่สะอาด ต้องผึ่งให้แห้งก่อน เรามาดูขั้นตอนในการทำ ต้องรอไข่สมมุติว่าไข่แห้งแล้ว ไข่เป็ดแห้งแล้ว นะคะ แล้วก็เอาไข่เป็ดที่แห้งนะคะ ต้องเอาที่แห้งนะคะ เอามา ชุบกับเหล้าขาว นะคะให้ทั่วจุ่มเหล้าขาวให้ทั่ว ก็คือให้มันเปียกนั่นเอง แล้วก็เอาไป คลุกกับเกลือป่น เพราะเราทำแล้วมันไม่ได้ก็โอเคแล้วไง เราก็รู้แล้วไง ว่าต้องเป็นเกลือป่นละเอียด โอ้สวยงามมาก เดี๋ยวนี้ก็ได้ห่อเลยไง
จ้ะ
เวลาใช้เกลือต้องใช้เกลือป่นนะคะป่นละเอียดเลยมันถึงจะติดแบบนี้ค่ะ ถ้าเกลือไม่ละเอียดมันจะ ไม่ติด นี่เราใช้เกลือละเอียด แบบละเอียดเกลือป่นแบบละเอียดเลยนะคะ นี่คลุกไป เขียวๆนี้คือ ใบ มะกรูดใบมะกรูดนะคะ จะได้หอมๆ นี่เราทำเป็นจำนวนน้อยนะ ใช้ถ้วยเล็กๆจะได้ไม่เปลืองเกลือ ทำแบบประหยัด เราก็กลิ้ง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 ให้เกลือติด ให้ทั่ว ต่อไปค่ะเราจะ เอาพลาสติกแรป เราต้อง แรปหลายๆรอบ
ต้องหนาไหมคะพี่จุ๋ม
หนาหน่อยค่ะ
หนาหน่อยเนาะ
หนาหน่อยหลายรอบ
กูอยากจะเจอกูจ้า